เมื่อเราเก็บเปลือกไข่ได้จำนวนหนึ่งและพอสมควรแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่เป็ดหรือว่าเปลือกไข่ไก่แบบนี้นะครับ เรานำมาช่วยต้นพืชในการไล่มดแมลงที่ต้นพืชแบบได้ผลดีเลยนะครับ และเปลือกไข่แบบนี้นำมาบำรุงต้นพืชก็ได้ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการนำเปลือกไข่มาไล่มดแมลงที่ต้นพืช และนำมาบำรุงต้นพืชได้ดีเลยครับ ตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเราได้เปลือกไข่แบบนี้มาแล้วนะครับ เรานำใส่ครกกันเลยครับ แล้วเราทำการตำให้ละเอียดแบบนี้เลยครับ และเมื่อเราตำจนละเอียดแบบนี้แล้ว เราจะทำแบบนี้ต่อไปเลยครับ เราจะนำเปลือกไข่ที่เราตำละเอียดแบบนี้แล้วนะครับ มาใส่กระทะเพื่อทำการคั่วกันเลยครับ เราจะคั่วเปลือกไข่ให้มีความร้อนมากๆเลยนะครับ เมื่อเราคั่วเปลือกไข่จนเป็นสีน้ำตาลและร้อนแบบนี้แล้วนะครับ เราจะนำไปทำแบบนี้กับต้นไม้ แต่เราจะต้องรอเปลือกไข่ให้มีความเย็นก่อนนะครับ เมื่อเราปล่อยเปลือกไข่ที่เรานำไปคั่วจนมีความเย็นและหมดความร้อนแล้วนะครับ เราจะนำมาไล่มดแมลงที่ต้นพืช กลิ่นของการเผาไหม้เมื่อเรานำเปลือกไข่ไปคั่วแล้วนะครับ เปลือกไข่หลังจากที่เรานำไปคั่วแล้วนะครับ เปลือกไข่แบบนี้จะมีกลิ่นของการเผาไหม้นะครับ เปลือกไข่จึงสามารถไล่มดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ ได้ทุกชนิดเลยนะครับ และเปลือกไข่แบบนี้เมื่อเราโรยไปที่โคนต้นพืชแบบนี้แล้วนะครับ เปลือกไข่ยังเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืชชั้นดีเลยนะครับ เพราะว่าในเปลือกไข่จะมีแคลเซียมสูงนั่นเองครับ แคลเซียมจะช่วยในการช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับ แข็งแรงเจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวด้วยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ เปลือกไข่ที่เราเหลือแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกระถางแบบนี้นะครับ หรือต้นพืชที่ปลูกลงดินแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้เปลือกไข่แบบนี้นะครับโรยเข้าไปที่แปลงผักได้เลยครับ ช่วยไล่มดแมลงได้ดี และยังบำรุงต้นพืชได้ดีเช่นกันครับ และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม เปลือกไข่ของที่เราเหลือใช้ภายในบ้านแบบนี้นะครับ เรานำมาไล่มดแมลงได้ โดยการนำไปคั่วนะครับ และเปลือกไข่ที่เราเหลือแบบนี้นะครับ ยังสามารถบำรุงต้นพืชได้ดีด้วยครับ